ฮัลโหลฮาวายสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ Roxy เนี่ย ตัวตัวเล็กอ่ะตัวเล็กนิดเดียวนะคะแล้วก็ฮาวายไม่รู้เหมือนกันว่า ภายในหนึ่งเดือนน่ะเขากลายเป็นหมาตัวใหญ่ได้ยังไงไม่รู้เพราะว่าเขายังเป็นหมาเด็กอยู่นะคะเพราะว่าเขามีอายุประมาณสักหกเดือนท่านผู้ชม แล้วก็อาหารหนึ่งกระสอบใหญ่ๆอ่ะ ที่ฮาวายโชว์ให้ดูอ่ะ ในภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะกระสอบนี้เป็นกระสอบที่สามท่านผู้ชมแล้วก็ช่วงที่ฮาวายมาใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีอาหารอยู่ในบ้านแล้วฮาวายทำยังไงดีมันก็หิวใช่ไหมคะแล้วฮาวายก็ไม่นึกถึงว่ากินข้าวกับไข่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยฮาวายก็เห็นถุงอาหารน่ะแล้วฮาวายไม่ได้มองว่าคือมันคืออาหารอะไรท่านผู้ชมฮาวายก็เทไปให้เขานะมันเป็นถุงแบบเหมือนถุงแบบสองกิโลอ่ะถุงสองกิโลสามกิโลประมาณนั้นนะคะมันคืออาหารแมวท่านผู้ชม Roxy กินอาหารแมวหมดเลย ฮาวายตกใจมากแล้วฮาวายรู้สึกผิดมากถ้าเผื่อว่า หมาไม่สมควรกินอาหารแมวหรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชม ฮาวายก็ไม่รู้นะเขาก็กินไปแล้วอ่ะ ก็คือเขาคงหิวนะคะฮาวายก็ให้น้ำเขาเลย Roxy เป็นหมาพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ดค่ะท่านผู้ชมเป็นหมาตำรวจที่เขาใช้กันนะคะแล้วก็เป็นหมาที่มีฟันแข็งแรงมากเวลากัดเวลาอะไรแบบนี้เคยเห็นหมาเหมือนกับหมากำลังบ้าไหมเวลามันอ้าปากทีนะคะน้ำลายเต็มปากเลยนะ ฮาวายเห็นตัวอื่นที่เป็นเยอรมันเชฟเฟิร์ดท่านผู้ชมมันกัดแบบน่ากลัวมากแล้วฮาวายก็มามองตัวที่ฮาวายเลี้ยง มันแตกต่างกันมากๆเลยท่านผู้ชม ซึ่งวันแรกเจอกันนะท่านผู้ชมเจอกันนะแบบบ้านไม่มีใครอยู่เลยนะคะฮาวายก็เข้ามานะคะแล้วพอเข้ามาปั๊บก็เจอเขานี่แหละแล้วฮาวายก็เรียกเขาแล้วก็ให้เขาดมมือ แล้วฮาวายคิดว่าให้มันจะกัดเราไหมอะไรแบบนี้เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบชินเลยไม่ชินเลยไม่เคยเลี้ยงหมาเลยนะคะแล้วเราก็มีโอกาสได้แบบอยู่ด้วยกันทั้งวันแล้วก็วันนั้นเนี่ยฮาวายไม่สบายนะฮาวายก็เลยเข้าห้องนอนไปนอน เขาก็จะเดินวนเวียนแล้วฮาวายได้ยินเสียงเดิน อะไรแบบนั้นนะคะเราก็เลยรู้สึกประทับใจเขาตั้งแต่วันนั้นมาก็เลยเป็นเพื่อนกันมันมีความจำเป็นอ่ะ มันไม่มีเอาง่ายๆ เขาก็ต้องมีเราเราก็ต้องมีเขาเขาแล้วกัน นะคะแล้วก็ เขาก็ความจริงแล้วเนี่ยเขาโดนฝึกให้ไปเป็นหมาแบบคอมมานโดท่านผู้ชมเวลาเขาอยู่กับคนฝึกเวลาเขาอยู่กับคนอื่นนะคะเขาจะมีพฤติกรรมที่ แข็งแกร่งนะคะไม่ว่าจะเป็นสายตาการมองการอะไรแบบนี้นะพอมาอยู่กับฮาวายใช่ป่ะฮาวายพาเดินแบบนี้เขากระโดดขึ้นสี่ขาเลย ดีใจหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วเดินแบบ เป็นหมาแบบ มันต่างกันอะแล้วก็เวลาไป dog park เนี่ย เขาก็บอกว่าเออเวลาฝึกเนี่ยใช้เวลาฝึกใน dog park ด้วย ก็ต้องพา train เดินไปพูดแบบแข็งขันอะไรเงี้ยฮาวายเหรอปล่อยไปเลย จะไปดมหญ้า จะไปเห่าชาวบ้าน จะไปเดินรอบ dog park จะขึ้นลงห่วงจะลงไม่ลงก็แล้วแต่อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ฮาวายคิดว่านะ เหมือนชีวิตคนเราเหมือนกันท่านผู้ชม มันก็ต้องมีการ relax บ้างเนอะว่าบางบางบางคนเนี่ย อยู่ในครอบครัวที่อยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบมาก แล้วบางคนอยู่กับโรงเรียนประจำเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตมันก็จะต้องแบบมีความเป็นอิสระบ้าง ฮาวายคิดแบบนั้นนะฮาวายอยากให้เขามีความสุข ในแบบที่อยู่กับฮาวายก็แล้วกัน เวลาเขาไปฝึกฮาวายก็ ก็มองเขานะด้วยความว่าน่าสงสารจังเลย เจอฝึกหนักอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาเป็นหมาที่ปกป้องท่านผู้ชมฮาวายก็ตรงนี้ไม่ว่านะ เพราะว่าฮาวายเห็นเขาเวลาเขาเดินกับฮาวายเนี่ย เขาจะมีความตื่นตัวสูงแล้วก็สายตาเขาจะมองมากเลย เขาจะตั้งขาเขาแบบได้แข็งแกร่งมาก แต่ว่าสงสัยนะว่าเขากินอาหารเยอะมาก ดู ดูหุ่นดีมาก เป็นหมาที่หุ่นดีมากๆท่านผู้ชมแล้ววันนี้ฮาวายก็ไปแล้วท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมสนับสนุนป้ารัตนานะคะ ป้ารัตนา Channel ค่ะ แอคเขียวนะคะ รัตนา underscore แล้วก็ Channel ค่ะ ไปสั่งเสื้อ สั่งถุงผ้าได้นะคะ ไส้อั่วไก่ไส้อั่วหมูยังมีขายอยู่ท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่ามีอะไรติชมหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ก็สามารถที่จะทักหลานป้าได้นะคะ ถ้ามีอะไรดีๆ มีคำแนะนำดีๆสำหรับการรักษาหรือว่ามีคุณหมอท่านไหนนะคะ ที่ยินดีที่จะรับป้ารัตนาไว้เป็นเคสพิเศษนะคะ ทางญาติยินดีค่ะ ติดต่อไปได้ที่ป้ารัตนา Channel ค่ะ วันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะท่านผู้ชม ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีนะคะทำมาค้าขึ้นนะคะ คิดอะไรขอให้สมหวังค่ะ สมปรารถนาทุกอย่างนะคะ ชีวิตนี้ชีวิตเดียวไปแล้ว สวัสดีค่ะ